สวัสดีค่ะ ญี่ปุ่น Ep เจ็ด เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นไหว้พระ และหาของกินในย่านฮิตฮิตอย่าง Asakusa เดินทางจาก Ueno กลับสนามบินนาริตะ รีวิวสายการบิน และสรุปค่าใช้จ่ายตลอดทั้งทริปค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่คือที่พักของเราในโตเกียวทริปนี้นะคะ คือเราเพิ่งรู้ว่าใกล้ๆกับที่พักเราเนี่ยมันมีมุมถ่ายรูปคู่กับโตเกียวสกายทรีแบบนี้เลยไม่มีคนด้วย ซึ่งอยู่ระหว่างทางเดินจากโรงแรมไปสถานีรถไฟอินาริโชค่ะ และเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟจากอินาริโชไปลงที่ Asakusa ค่ะ
ใช้ทางออกที่หนึ่งนะวัด Asakusa หรือวัดเซนโซจิ คนเยอะมากเลย เอาวันนี้วันเสาร์นี่หว่า วันเสาร์ตอนนี่กี่โมงพี่สิบสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ เที่ยง วันเสาร์ตอนเที่ยง ชิ้นละสี่ร้อยเยนคัสตาร์ดกับ ถั่วแดง แต่สตรอเบอรี่ตรงนี้หวานนะ อ้าวพี่ เดเฮ้ยเมลอนปังเหรอ น่ากินนะ
เออ โอ้เป็น
หกร้อยเยนนะพี่
มา
พี่น้องจำได้ว่าร้านนี้น้องจำได้แล้วมันอยู่ตรงนี้หัวมุมแล้วมันมีอย่างนี้แล้วมันก็มีตึกแดงๆตรงนี้ ร้านที่เราเคยมากินกันน่ะ
อ่ะเหรอห้าร้อย
ใช่ ทำไงดีอ่ะกินไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอย่างอื่นก่อนละกันหุยแล้วรอบนี้เขามีเมลอนปังน่ากินมากเป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วย นี่ดูนี่นี่ข้างหลังตรงนี้เป็นโตเกียวสไตล์สไตล์สไตล์นี้ ถ่ายรูปดิ ถนนตรงนี้สวยมากเลย คนไม่บอกว่าไม่แออัดเหมือนเส้นหลักเลย ร้านมันม่วงที่น้องก็อยากกินด้วยอ่ะ
เอาไป
อุ้ยพี่อันนี้น่ากินอันนี้น่ากินอ่ะ ที่เป็นชาเขียวอ่ะ น่ากินอ่ะ
เนี่ยห้าร้อยแปดสิบอ่ะโลอ่ะ ตัวนี้ สองร้อยเยน
คิว เอาหรือไม่เอา เพราะเดี๋ยวก็ไปกินชาเขียวร้านอื่นอยู่ดีแต่น้องได้นี่มาแล้วน้องกินมากเลย ห้าร้อยสามสิบ เยนเป็น Special Matcha Cream Puff นะคะ นี่น่ากินมาก อุ้ย หอมกลิ่นชาเขียวเลย กินแล้วนะ อืมเฮ้ยชาเขียวอร่อย กัดอีกที
ปาก
<laughs> เขียว <laughs> อืมมันอร่อยอ่ะ กินละห้าร้อยสามสิบเยนนะ ประมาณนี้ อร่อย ขอบคุณที <laughs> พี่ทิม เป็นไง อุ้ยเขียวเลยอ่ะ อุ้ยระวังเลอะ ไส้เยอะอยู่นะ ปิ้นเลยอ่ะ <laughs> พี่กินเยอะอ่ะ
พอละ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูไส้ เขียวแบบเขียวเขียวเลย น่ากินมากฮะ
อืม
เหรอ
ไป
อร่อยว่ะ
กินกินเลย
อ่ะพี่แย่งน้องกินอ่ะ อร่อยนะ ปกติที่ไม่ค่อยกินชาเขียวพี่ว่ายังไง อร่อย อืม
ร้านต่อไปเราจะไปกินข้าวปั้นหน้าปลาไหลกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นที่กิน เราจะต้องไปหาที่สั่ง ที่สั่งนะนี่ไงมา ที่สั่งอยู่ตรงนู้น
ขวามือดู
ใช่นั่นไงนั่นไงนั่นไง เออเจนเจอละ เมื่อกี้มันเป็นที่นั่งกิน พี่น้องยังไม่ได้กินเทมปุระเลยอ่ะ นี่ไง อันนี้คือที่สั่ง
ご購入ですか？
ฮัลโหล
何個ですか？ How many? One. One. Pick up time one fifty. One hour later.
อีกหนึ่งชั่วโมง เอาใช่ไหมเอา โอเค
Six thirty. にじごふんに切り替わります。じゅうよじごふんお渡しです。じゅうよじごふんに切り替わります。Do you want spicy?
No.
No, eat here, take away.
Eat here.
Eat here.
Oh, oh, yes, yes, eat here.
Check, change. Number three, pick up line.
Thank you.
Thank you. おいくつですか？ One, six thirty.
ปึ๊บนะคะ รอหนึ่งชั่วโมง
กินดีวะ
เนื้อปะ
หมู
เออเนื้อเอาหมู เนื้อก็มีที่แปดร้อยเยน เราแวะทุกร้าน โอ้ยพี่น่ากิน แต่ไม่อ่ะ ทำไมไม่อย่างนี้ ไม้ละหกร้อย เอ้ยไม่ใช่แปดร้อยแปดร้อยเยนนะคะ เนื้อย่าง
มาซื้อธูปไปไหว้พระค่ะ อยู่ที่ สองร้อย เยน
นี่ เย้ได้มาแล้ว แล้วยังไงไปจุด อ๋อ นี่จุดตรงนี้ พี่ ไม่จับ ไปค่ะ ไปขอพรกัน ไว้ก่อนนะ ปักธูปกัน เมื่อกี้จังหวะตอนเอาธูปไปปักอ่ะ แล้วควันมันเข้าตาแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ แล้วนิ้วมือมันก็เลยไปโดนธูปที่ปักอยู่ แล้วมันก็เลยไม่ได้ปักธูปแล้วมันก็เลยปล่อยธูปไปเลย <laughs> มันปักไม่โอ้ร้อน โอ้เนี่ยร้อนเลยอ่ะ เพราะว่าควันมันขึ้นมาพอดีอ่ะ แล้วมันมันมองไม่เห็นอะไรเลยแสบตามากเลย <laughs> พี่เราต้องขึ้นไอ้อันนี้เขาอ๋อก็ขึ้นได้ใช่ไหม แล้วก็ไปไหว้พระ เว้ยนายต้องหาทีนะพี่ เดี๋ยวจะไปรับข้าว เขาเรียกข้าวอะไรข้าวปั้นหน้าปลาไหลนะคะ นี่พี่รอคิวตรงนี้ เราดันมาได้ป่าวะ น่ากินมาก ชิ้นละหกร้อยสามสิบเยน หอมมาก หืม อร่อยดี อร่อย ขอขอน้องไก่ก่อนทีนึงแล้วได้กินคู่ข้ามเลย อืม อร่อย น้ำซอสหวานแล้วก็ฉ่ำมาก อร่อยไม่คาวเลย มาเอาคิวแล้วไปเดินเล่นก่อนก็ได้นะแล้วก็มารับแล้วก็มานั่งกินตรงเนี้ยเขามีที่ให้นั่งกิน ตะเกียบให้ อืม ฉ่ำ เจออีกแล้วอ่ะ โตเกียวสกายทรี มาแถวนี้มองไปตรงไหนก็เจอ
มาต่อคิวรอกินไอศครีมมัทฉะที่มีระดับความเข้มข้นให้เลือกถึง เจ็ด ระดับค่ะ ที่ร้านซูซูกิเอ็นร้านจะอยู่ใกล้ๆกับวัดเซนโซจิค่ะ ระหว่างที่รอคิวเขาก็จะเอาเมนูมาให้เราดูก่อน ที่ร้านเขาไม่ได้มีขายแค่ไอศครีมอย่างเดียวนะคะ ยังมีทั้งน้ำแล้วก็ขนม รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมัทฉะด้วยค่ะสำหรับไอศครีมเนี่ยก็มีรสชาติอื่นให้เลือกด้วย
สั่งไปเบอร์สามกับเบอร์ห้านะแยกไม่ออกเลยอ่ะ อันไหนสามอันไหนห้าเบอร์น่าจะสามแน่เลยอันล่างห้า
ข้างบนนะสาม
เออ อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบแล้วก็มีสั่งน้ำชาเขียวอีกห้าร้อยห้าสิบชาเขียวนมแล้วก็ข้างล่างเป็นวาราบิโมจิ แก้วละห้าร้อยห้าสิบเยน <laughs> สภาพหน้าตา น้ำเฉยๆอย่างเมื่อกี้ เบอร์สามก็คือละมุนละมุนแบบ นมนมเนอะ ห้าเข้มขึ้นมานิดนึงอืมพี่เราน่าจะสั่งเจ็ดมาว่ะ ก็จะได้ลองไง แต่ถ้าเอากินง่ายน่าจะเป็นสามอะ ละมุนละมุนหน่อยอันนี้ห้า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปริมแม่น้ำซูมิดะกันนะคะ ถ่ายรูปตรงนี้เห็นไหมพี่ ถ่ายรูปตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวเรารถไปก่อน มามาซื้อผ้าพันคอนะคะ ที่ห้างไดมารุนะ อันนี้อยู่ชั้นสาม พอซื้อเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้เราขึ้นมาทำ tax free ที่ชั้นสิบสองนะคะ เขาจะมีเหมือนตัวกระดาษอะใบเสร็จพาสปอร์ตถ้าใครจ่ายเป็น credit card หรือบัตรอะก็เอาโชว์ให้เขาด้วยนะ ชื่อบน credit card กับพาสปอร์ตต้องตรงกันนะคะ แล้วก็ตอนรับเงินเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะรับเข้า credit card เข้าเงินสดหรืออะไรอย่างเงี้ย ของเราเลือกเป็นเงินสดนะ ง่ายมากๆเลยมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยนะคะ รวดเร็วมาก ได้เร็วได้ผ้าพันคอแล้วผ้าพันคอวิเวียนแล้วก็ซื้อของอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มา
มาโผล่ที่โตเกียวสเตชันค่ะ มาดูของกินอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วหลังจากเนี้ยเราก็จะช้อปปิ้งยาวแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะ เดี๋ยวว้าไปเจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ แปด ที่ญี่ปุ่นค่ะ เป็นวันสุดท้ายในทริปนี้แล้ว
เช้านี้เรามาซื้อของเพิ่มเติมที่ทาเคยะนะคะ ตึกหนึ่ง รู้สึกว่าอันนี้จะเปิดเจ็ดโมงนะ เอ้ย เปิดเก้าโมง นี่ เวลาเปิดปิดนะคะ อันนี้ไปสองกล่องแล้วกัน อุ๊ยน่ากิน อยากลองกินอันนี้ ชาเขียวกับซากุระ เอาดีไหมอ่ะ หกร้อย ชาเขียวกับชอบอะไรแบบนี้ หก หกเก้า ดงชาเขียว ออกเป็นแบบซองซองชงชง อืม เอ๊ะ Hello Kitty นี่ก็ร้านข้าวเยอะ เอ้าเราไม่ได้เดินมาตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็เดินนะ
เดินมาตรงนี้เหรอ น้องงงไปหมดนะ
ก็ด้านหน้าหน้าสถานีไง
ทำไมมันมี มีเยอะจัง
ตอนคืนดูยากเราไม่เดินมันหน่อย เราเข้าซอยข้างหน้า
เหรอ เนี่ยนี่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  ยามาชิโนยะอะไรเนี่ย เคยดูตุ๊กตา เยอะมาก ไม่มีแบบนั่งตัวใหญ่เลยเพื่อนจะเอา
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศของ Ueno ในตอนเช้านะคะ เราเลือกพักแถวเนี้ยเพราะว่ามันสะดวกค่ะ ใกล้แหล่งของกินแหล่งช้อปปิ้งรวมถึงสถานีรถไฟด้วย และจากตรงนี้สามารถนั่งรถไฟต่อเดียวไปถึงสนามบินนาริตะได้เลยค่ะ
มากินราเมงร้านเดิมนะร้านเนี้ยเรากินรอบที่สองแล้วส่วนแฟนเราน่าจะกินรอบที่สี่ได้ละ อืม ร้านนี้เลยเป็นซุปกระดูกนะอร่อยเข้มข้นแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเส้นเติมได้
何週間ぐらいあってん。ああ、でも、多分向こうも。
นี่น่ากินมาก ของพี่ของพี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองหนึ่งพันยี่สิบ
อันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบป่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยห้าสิบ ทำไมใส่เยอะจัง
はい、
เนี่ยรถรถที่ตามหา
ขากลับเรานั่งเป็น เค เซ Skyliner ค่ะ ต่อเดียวจาก Ueno ถึงสนามบินนาริตะเลย ค่ารถเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เยนต่อเที่ยวค่ะ อันนี้ไม่ได้จองล่วงหน้านะคะ ใช้กดที่ตู้อัตโนมัติเอาทริปนี้เราใช้บริการของ Zip Air ทั้งไปและกลับเลยค่ะ ที่นั่งเป็นแบบ สาม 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 โหลดกระเป๋าได้ สามสิบ กิโล carry-on ได้ สอง ใบรวม เจ็ด กิโล สำหรับเราที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแคบเลยค่ะ มีที่ให้ชาร์จไฟทั้งแบบ ยู เอส บี แล้วก็แบบหัวปลั๊กค่ะ แล้วก็มี Wi-Fi ให้เล่นตลอดทั้งทริป และนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราในทริปญี่ปุ่น แปด วัน เจ็ด คืนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ